ในเมื่อเธอนั้นเป็นคนเลวที่ไม่ค่อยจะมีใครเห็นใจ จะให้บอกว่ายังไง ก็เปิดเผยความเปิดเผยความลับเธอมาสิ You make bad rumor together ในเมื่อเธอมันไม่ใช่คนที่ดี ในเมื่อเธอมันไม่ใช่ คนที่ดี ในเมื่อเธอนั้น เธอยอมรับได้ไหมล่ะว่าเป็นคนดีจริงๆ ยอมรับได้ไหมว่าเธอนั้นเป็นคนดีจริงๆ ยอมรับได้ไหมว่าเป็นคนดีจริงๆ ได้ไหมจ๊ะคนดี ยอมรับได้ไหมว่าเธอนั้นเป็นคนดีจริงๆ ฉันจะตอบให้สุดหัวใจเลย Make rumor you make bad rumor ก็ในเมื่อเธอนั้นไม่ได้เป็นคนที่เลือกฉันลงมา We'll make bad rumor together Bad rumor together Bad rumor We'll make bad rumor together We'll make bad rumor together We'll make bad rumor together We'll make bad rumor ข่าวลือนั้นมันเป็นความจริงใช่ไหม หรือเป็นแค่ข่าวหลอกลวง มันเป็นความลับ ข่าวลือนั้นเป็นเรื่องจริงใช่ไหม เธอพอจะตอบได้ไหม ก็คนนี้รักเธอ ข่าวลือสิ่งนี้มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ข่าวลือมันจริงๆใช่ไหม ข่าวลือมีจริงใช่ไหม มันจริงหรือเปล่า บอกมาว่าข่าวลือนั้นจริงใช่ไหม ก็แค่อยากรู้ว่าข่าวลือนั้นจริงหรือเปล่า ข่าวลือนั้นจริงใช่ไหม ข่าวลือนั้นจริงหรือเปล่า มันคือเรื่องจริงใช่ไหม ก็แค่อยากรู้ว่าข่าวลือนั้นเรื่องจริงหรือเปล่า ข่าวลือมันจริงไหม ถ้ามันไม่จริง We'll make bad rumor together ในเมื่อเธอมันไม่ดี ก็เอาข่าวลือนั้นกระจายออกไป ข่าวลือนี้ที่แพร่ทั่ว ข่าวลือไม่ดี make bad rumor make bad rumor together make bad rumor we make we make bad rumor together ในเมื่อเธอมันไม่ดี ก็ให้ข่าวลือนั้นไป จมหัวเธอข่าวลือที่มันไม่ดี We'll make bad rumor together.
ไปดูสาว